ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาพี่น้องครับอะไรที่ทำให้ผมสองคนต้องเดินทางมาที่นี่ครับเป็นส้มตำไก่ย่างรถเข็นเล็กๆแต่ว่ามีตำนานแล้วก็โด่งดังมาใน TikTok ยี่สิบแปด ปีในการขายเขามีเคล็ดลับอะไรมีอร่อยขนาดไหนดูดิคนเยอะมากๆผมถึงต้องเดินทางมาที่อยุธยาครับร้านส้มตำไก่ย่างเงินล้านนะครับ
มาแล้วครับมาแล้วปลาร้า Eed Ponglang หอมแซ่บนัวสไตล์อีสานบ้านเฮาหลายท่านมากินส้มตำร้านสะแตกแดกตับบอกว่าอร่อยแซ่บนัวน้ำปลาร้ามีจำหน่ายไหมตอนนี้มีแล้วนะครับใครอยากแซ่บอยากนัวครับเชิญได้เลยครับพี่น้องครับน้ำปลาร้า Eed Ponglang
โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่เขาเรียกว่าส้มตำไก่ย่างเงินล้านนะครับ อ่า
ตาตารอก่อนยังไง
เต็มที่
โอ้ยนี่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 เป็นตาแซ่บคิดทอดสมัยน้อยๆครับพี่น้องเบิ้งไก่ย่างเพื่อก่อน เป็นการย่างแบบอันนี้ผมสังเกตได้เลยว่า บ่ได้ใส่น้ำหมักอีหยังมากมายกันบ้านเฮาก็ต้องย่างแบบเกลือแม่นบ่แม่ว่าแล้ว
สีนะสังเกตจากสีดิ
นี่ กินกับข้าวเหนียวโอ้พี่น้องครับเอาเบิ้งไกลๆเลยนี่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 เนี่ยเนี่ย
ครึ่งตัว
จะบาทครับแม่นี่ ไม่ละห้าสิบ ไม่ละห้าสิบบาทมีปีกกับขาเนาะ มีคนเอาไปนี่ครับ
ยัง
อันดับแรกเดี๋ยวขอชิมปิ้งไก่ก่อนเด้อ ห้าสิบบาทอันนี้ประเภทปีกเนาะปีก
ปีก
นี่นี่
ปีกอก
บ่ายโมงกับเบิร์ดละทีครับ
ไปไปสองก็เกินไปสองจ้า
บ่ายสองกับเบิร์ดแล้วเอาไม้ให้เพิ่นแล้วบ่
ไก่จนหมดก่อน
อืม
เป็นไง
เนี่ย หาแบบนี้มาโดนแล้ว
บริษัทบ้านๆเลย
รสชาติแบบสมัยบ้านๆ
เอาส้มตำ
เอาเอาแต่
อืม
แล้วคนย่างบ่แห้งเด้ออกนุ่ม
ได้ครับ ไก่ย่าง
ครับครับ
ผมตำไก่ย่างนั่นแหละ
เปิดมาแล้ว
อืม
เนื้อล้วนๆเลยนะนี่
เห็นบ่
หิวเข่าบ่เลย
นี่นี่นี่
แซ่บ
เห็นเป็นใจโตนเนาะมันจะหอดมา
อืม
เอาจักเม็ด
เอาหาเม็ดพ่อ
ห้าเม็ด
คุณใส่เขา
ขายยังเนี่ยขายนั่งห้าเม็ดหมายถึงยัง
พริก
พริกพริกพริก
บักพริกบักพริกบักพริก
โอ้ย นึกว่ามัน
เพราะมันเป็นมักกำไส้อะนะ
นึกว่ามันขายมาน้ำหาเม็ด
กินจนน้ำตาไหลอะนะ
ไว้
ตรงนี้มันบริเวณไหนครับตรงนี้ไหม
วัดพญาจ้ะ
วัดพระญาติ ไว้
สามรถ
วัดพระญาติ
เดี๋ยววัดพญาที่อีทขี่เลยมา
ที่ ที่กระตือบ้านเฮานี่นะ
แม่นขี่กระตือบ้านเฮาเนี่ยแหละ
คนละพญาติพระพระเป็นญาติกันนะนะหลายๆคนหลายๆองค์นะพระญาติกัน
ฮะ พระเป็นญาติกัน
พระเป็นญาติกันหลายๆองค์มาบวชน้ำกันอยู่วัดเดียวกันก็เลยพระญาติ เนี่ย
แมนอยู่บ่มันแมนเครือญาติของเสี่ยพระวงศ์บ่
นั่นแหละ
แม่ขายมาจากปีแล้ว
ขายมาตรงนี้ ก็ปีประมาณยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดปี
ขายมายี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดปีแล้วอ๋อตั้งแต่สมัยตะกี้แบบ สมัยกรุงศรีอยุธยายังบ่แตกคุณตัวนี้
โอ้ย
จ้า
สังเกตการฝานมะฮุงครับเอาแรกๆเลย ฝานมะฮุงแบบฝานแบบบ้านๆเฮ้ยนี่
จ้าปูปลาร้าพริกเม็ดเดียว จ้าจ้า
ไม่ได้ใช้ขวด
เนี่ย ไม่ได้ใส่แบบขูดยังไง แม่เป็นคนจังหวัดไหนครับแรกๆเลยขออนุญาตถามแม่
อันถ้าจังหวัดเกิดอยู่บัวใหญ่
บัวใหญ่
โคราช
แล้วแม่เด็กครับจะใส่ครับเนี่ย
พ่อแม่พ่อแม่พามาไง
เอาจุดแท้
พ่อแม่พามาอยู่เพชรบูรณ์ตั้งแต่อายุหกขวบ
อ่า
จากเลยอยู่เพชรบูรณ์เท่าทุกมือนี่
อยู่เพชรบูรณ์แต่ว่ามาขายของอยู่นี่
จ้า
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดปีแล้ว
จ้ามาอยู่ตั้งแต่สามเจ็ด
ปีสามเจ็ด
จ้า
มาจักปีแล้วยี่สิบกว่าปีแล้วตัวนี้ เป็นยังขึ้นได้มาขายอยู่นี่แม่
โอ้ยก็ย้อนอ่ะมันทุกข์มันยากอ่ะคนเลยพามาที่แรกมาขายผลไม้
อ่า
ขายผลไม้ดองเขาเลยมาเปลี่ยนขายส้มตำ
ตอนแรกขายผลไม้
จ้า
อืม แรกๆคนหลายยังสี่ป่ะครับ
แรกๆก็เรื่อยๆมันก็บรรลุมคือทุกมือนี่เพราะว่าเขาไปเรื่อยๆ
ครับขายอยู่สองจุดเอ้าจุดแรก
จุดแรกตรงหน้าคลังยาย
หน้าคลังยา
จ้ามาจอดตรงนี้ประมาณสิบโมง
จอดตรงแรกสิบโมง
ตรงนี้จ้ะตรงนี้เลยจ้ะ
ตรงนี้คือตรงแรกบ่นี่โอ้ควันคักว่ะ
ควัน
ตรงนี้คือจุดแรกมันมาแม่
บอจ้ะนี่จุดที่สอง
เอาจุดสองแล้วมานี่
จ้ะ
อ๋อ จุดแรกอยู่ตรงที่หน้าวัดพญาต
จ้า
อันนี้คือจุดสองที่ไหนครับแม่
โรงแรมรถอิน
โรงแรมรถอิน
ตรงข้ามกับโรงแรมรถอิน
นี่นี่นี่โรงแรมรถอินครับเห็นไหมครับนี่ตอนเช้านี่สิบโมงฮอด
สิบโมงนี่นี่
งอมครั้งแรกครั้งแรก
แปดโมงได้ออกจากบ้านนะมาจอดตรงหน้าข้างยาแยกแต่ที่แยกพยาธิเนี่ย
อ่า
แล้วก็สิบโมงก็เข็นมานี่
สิบโมงก็เห็นมานี่
จ้า
ตรงนี้หน้าโรงแรมรถโรงแรมรถอินกี่ถึงฮอดจังโมง
ฮอดสองโมง
ไปสองโมงกับเบิร์ดแล้ว
จ้าสองโมงก็หมดแล้ว
โอ้ พี่น้องครับ ขายอยู่สองจุดนะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจุดแรกนะวัดพญาตแปดโมงหอดสิบโมง จุดสองสิบโมงหอดบ่ายสองไอ้บ่ายสองโมง อ่า เอ้ย มีมีคิวหลายบ่เนี่ยผมสีสร้างตำหมัก
จ้า
ได้ เดี๋ยวหนูติดตามให้
เออตำหมักฮุงนะอยากจะลองส้มตำร้อย โอ้ ไฟใหม่ก็ร้านเจ้าอีหลีนี่
เออมันเหนียวมันค้า
โอ้ย คือยังไฟใหม่นี่ เสน่ห์ผมรู้ได้เลยครับแต่ส้มตำส้มตำเนี่ยยังไม่ได้ชิมครับ
จ้า
เนี่ยผมว่าไก่ย่างแน่นอนเลยเสน่ห์อยู่ตรงนี้นอกจากสูตรการไอ้มักแล้วสูตรการปิ้ง
ปิ้งไปย่างไฟอ่อนๆไปเรื่อย
เอ้ยนี่นี่ แต่ที่สำคัญครับต้นทุนบ่สูงเพราะว่า เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหลายอย่าง
จ้า
จ้าย่างเดียว
ส้มตำไก่ย่างซื่อ
ตำไก่ย่าง
จ้า
ๆอืม มันละห้าสิบข้าวเหนียวเท่าไหร่แม่
สิบบาทจ้า
ตำบักหุ่งเนี่ยครับ
หกละสามสิบห้าถ้าไข่เค็มก็สี่สิบห้า
ไข่เค็มสี่สิบห้า
จ้า
อืม
มีร้อยหนึ่งกินอิ่มเลย
จ้า
แม่นร้อยหนึ่งกินอิ่ม
มีทอนร้อยหนึ่ง
มีทอนพร้อม
มีทอนหนึ่งร้อยบาทมีทอน
จ้าทอน จ้า
แม่
ว่าหันแล้วกินอย่างกินปีกเนี่ย
เออแล้วคิดดี
ปีก
ไออีต้องรอกินขาไก่นะ
รอชิมขา
จ้า
ขากระแซบมั้
ขามันจะนิ่ม
ได้ได้ วันหนึ่งกี่ตัวแม่เนี่ย
ก็แล้วแต่โอกาสค่ะเป็นวันหยุดก็เยอะค่ะวันธรรมดาก็สามสิบห้าสี่สิบ
เฮาหมักมาเองเลยบ่
จ้าหมักเองโคเช็ดเองเบิดซื้อเป็นโตมา
อืม ตำบักหุ่งครกละสามสิบ
สามสิบห้าบาท
สามสิบห้า
มาขายอยู่นี่ตั้งแต่คนเนี่ยได้ขวบเดียวนะ
ขายตั้งแต่อายุขวบเดียวนะครับจนทุกมื้อนี่โอ้โหจะสามสิบแล้ว
สามสิบสอง
สามสิบสองแล้ว
ออกนม
จะสามสิบปีแล้วครับ
ออกนมแล้วก็เอา
มาดูครับ อะไรที่ทำให้ร้านส้มตำไก่ย่างอยู่ยาวจนเกือบสามสิบปีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ขายแค่วันหนึ่งไม่กี่ชั่วโมงก็หมดแล้วอันดับแรกที่การันตีได้ก็คือไก่ย่าง แบบปีกแบบขา นัวที่มาวันนี้อยากจะบอกทุกคนว่า อะไรก็แล้วแต่ถ้าเราใส่ใจอยู่แลกความแสบความนัวหรือว่าราคาเนี่ยจังไหนก็อยู่ได้ของกินเนาะอายเนาะ คิดว่าเขาต่างจากของอื่นมองใด
เขาใส่ใจลูกค้า
ใส่ใจลูกค้า
แม่น
ขายตำบักหุ่งมานี่ขายอยู่จักคนเรียนน้ำกันเนี่ย
อ่าถ้าเฮ็ดกับครอบครัวมีสามคนแล้วก็จะมีแฟนมาซอยวันหยุด
มีแฟนอีกคนหนึ่งวันหยุดอ๋อ
จ้ะวันหยุด
ก็ขายถือว่าเป็นงานประจำไปเลยเนาะ
จ้ะ
บอกพี่น้องทางบ้านเนี่ยต้นทุนหลายบอกคันอยากเฮ็ดแบบนี้ขายอยู่จังหวัดเขาเนี่ย
อ่าต้นทุนหลายไหมถ้าทุกมื้อนี้ก็ต้องใช้คำว่าต้นทุนหลายอยู่เพราะว่าหนึ่งเราต้องมีความอดทนกว่าจะมีลูกค้าติด
อ่า หนักกว่าเงินทองก็คือความอดทนนี่แหละ
มื้อ แม่นกว่ากว่าเราจะมีลูกค้าเราต้องใช้เวลาแล้ว
ครับ
แล้วเวลาเท่าใดเราก็บ่รู้กว่าจะจะจะติดว่าทุนเราจะได้ตามคืนอีก
โอ้ยอันนี้สำคัญสมมุติว่าผมตำหุงเป็นอยู่ได้ตำหุงแซ่บอยู่บ้านผมเนี่ยผมอยากขายอย่างซี่เนี่ย
แม่น
ผมต้องเริ่มต้นจังใดเนี่ยครับ
เราขายเลย
ขายเลย
ขายเลยแล้วก็ถ้ามันแซ่บเขามักเขาถูกใจเดี๋ยวเขาก็กลับมาเองมันก็จะกลายเป็นบอกปากต่อปากว่าร้านนี้อร่อยนะร้านนี้แซ่บนะแต่จะว่าจะแซ่บไผแซ่บมันอ่ะเราบ่รู้มันก็ต้องถูกปากใครถูกปากมัน
อ่า อ่า ครับเริ่มต้นแรกๆผมก็ต้องเห็นรถเข็นเนาะ
จ้ะ
รถเข็นก็ลงทุนมามากเท่าไหร่รถเข็นเนี่ย
รถเข็นแต่กี้เหล็กมันก็บ่แพงแหละเดี๋ยวนี้มันก็
อ่า
เครื่องหมื่นได้อยู่แล้ว
รถดีนะ
รถเข็นเนี่ย
สี่ห้าพันเนาะ
แม่น
แล้วก็
เหล็กมันแพง
เข้าไปจ่ายตลาดแต่ละมือประมาณเท่าไหร่จะ
อ่าหนูไปอาทิตย์ละรอบ
อาทิตย์ละเทือ
ไปตลาดไทยใช่
อ๋อตลาดไทยอาทิตย์ละเทือซื้อมา
ใช่ยังแม่นยังของพวกเนี้ย
ซื้อมาแบบว่า
เลย
แบบตุนไว้
อาทิตย์หนึ่งไปครั้งหนึ่งยังของพวกเนี้ย
ยังไกลเด้ไกลเด้ไปทุกมือบ่ไกล
เขาก็มาคั่ว สองมื้อสามมื้อไปเอาเที่ยหนึ่ง
เก่าเทือนึง
แม่
เอาจำนวนหลายๆมาเลย
มักมักยากบ่ไกล
แม่นเขากะว่าขายสามมื้อสองมื้อเขาค่อยไปเอาอีกเพราะว่า
อ่า
ไกลเขามักยากบ่สูตรเฮาบ้านๆเลย
ไก่มันบ่ไกล บ่ยากจ้ะ
เออเอามาลองชิมมาลองชิม บ้านเฮาครับ อาจจะโจลองเบิง เออ สามสิบห้าบาท อืม อืมหอมมาแดก หอมปลาแดก
จ้ะอ่ะอันนี้ขามันน่ะจ้ะ ว่าได้สับเด้อร้านเนี่ย
ร้านนี้บริษัทเพิ่นเพิ่นสีกเอา
จ้ะ จ้ะ
เนี่ย กินหอบบรรยากาศเก่าๆตอนเขาเป็นเด็กหน่อย ปิ้งไก่ปิ้งหนึ่งของเหี่ยวอันนึงอ่ะไปน้ำรถ
จ้ะ
อืม หาก็ไปอีกแบบเป็น รสชาติเดียวกัน สีนุ่ม หอม อืม
แต่ตามบักฮุงก็จวดดีดีเด้
สมกับการเดินทางมาฮอดอยุธยาครับพี่น้องอยากมาหู้เลยละ และที่สำคัญแกทันสมัยเราซื้อพี่ยังก็
พี่หมูพี่หมูค่ะ
พี่
หมูแม่
พี่หมู จะไปไล่สดตอนไหนเนี่ย
อ่าหนูจะขึ้นไล่ห้าโมงเช้า กลับมาประมาณบ่ายโมง
อืม
ก็ลง ถ้าถ้าเบิดก้อนหนูก็ลงเลยบางทีก็คุยกลับบ้าน
เราเคยเห็นแต่ร้านลาบร้านก้อย หลายๆร้านเริ่มมาไลฟ์สด
จ้า
เนี่ยใครมีร้านอาหารอ่ะมีร้านอาหารอย่าลืมด้วยพี่น้องเด้อ
มันมันเป็นการโปรโมทเจ้าของไปในตัวเลยเด้
นะ อืม
โอ้จวดจ้าดีๆตำบักหุ่ง
อืม
ตำบักหุ่ง
อืม
นี่ที่เด็ดมันอยู่นี่นี่
อืม คือยุคนี้ครับพี่น้องครับ อะไรที่ สามารถทำให้คนกินคนบริโภคเขา รู้สึกว่ามัน ไม่แพงแล้วเขาอยู่ได้ ผมว่าอาชีพพวกนี้น่าสนใจ ไม่ฉะนั้นคำว่าแซ่บบิลีคำบดีลีนะครับ จะสามสิบปีแล้วไปแบบนี้ทุกวันทุกวัน
มือละสามสิบตัวนี่ก็บ่หน่อยเด้
มันจะหลายกว่าอยู่นี่
สามสิบตัวนี่บ่บ่เป็นสามสิบไม้เด้
เออ
สามสิบตัวตัวหนึ่งก็ได้ประมาณสี่ไม้
อืม อืมเฮ็ดอย่างอื่นนำบ่แม่ไอ้พี่อ้วนหรือว่าเฮ็ดส้มตำไก่ย่างอย่างเดียว
แต่ว่าง่ายเด้เนาะเราเฮ็ดจังซี่ขายสองอย่าง
อืม
มาสั่งมาสั่งติดต่อ
เนี่ยเขาเอื้นเขาเรียกกลุ่มตำไก่ย่างของแท้ อืม อ่ะดูน่ากินไหมฮะการใช้ไฟการย่าง การหมักแบบธรรมดาเลยไก่ย่างส้มตำเงินล้านโอ้ ที่ส่วนมากเป็นขาประจำครับหรือว่า
แม่จ้ะ ถ้าส่วนมากอะแม่เพิ่นก็มีฐานลูกค้าอยู่แล้วแต่ว่าหนูก็มาขายเขาปีที่เจ็ดหนูก็สร้างลูกค้าขึ้นมาใหม่ทั้งฐานลูกค้าเก่า
อืม เป็นลูกค้าฐานลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่วัยรุ่นสมัยใหม่น้ำเนาะ
ใช่แมนแมนหนูก็นั่นแหละมีฐานของแม่แล้วเขาก็มาสร้างต่อ
นี่แหละครับพี่น้องครับการลงทุนเนี่ย เริ่มจากจุดเล็กๆก่อนแต่ว่าคันจุดเล็กๆสำหรับบางคนมันบ่ทำกันบางคนใหญ่สำหรับบางคนบางคนอาจจะมองว่าจุดน้อยแต่สำหรับผมมองว่า ไม่มีอะไรใหญ่อะไรเล็กเพราะแต่ละคนมีความพอเพียงพอดีไม่เหมือนกันเนาะ
แมน
ผมจะบอกว่าผู้ใดมี
พื้นฐานแต่ละคนบ่คือกัน
แมน
เขาเปรียบเทียบกันบ่ได้ดอก
นี่เห็นบ่คนว่า
บางคนก็จะบอกว่าลงทุนหลายบ่สำหรับเขามันอาจจะบ่หลายแต่สำหรับคนที่ บ่มีมันก็อาจจะหลายก็ได้
นี่เพราะฉะนั้น
ต้นทุนเขาบ่
อย่างที่เขาบอกว่าร้อยบาทคนเฮามันบ่ซ้ำกันพี่น้องเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่คันเฮาทำมาหากินบ่อยู่ซื่อๆ
แม่น
บ่ย่อท้อ ผมว่าอันนี้แหละ
อยู่ได้
อยู่ได้
ไปไสก็บ่ตายคันขยัน
แม่นมีอาวุธติดตัวเนาะตำหูเฮาเนี่ย
แต่ว่าลำบากอย่างเดียว
เรื่อง
ขยันหลาย
ขยันหลายกับเมื่อย
เมื่อย
ต้องต้องเอาพอดีบ่
<laughs> มี
<laughs> เอาฝากพี่ฝากน้องแน่กันอยากมาชิมฝีมือมีมีซื้อร้านบ่เฮานี่
อ่าส้มตำร่มเขียว
ส้มตำล่มเขียวครับ
แม่น
ส้มตำล่มเขียวอยู่จังหวัดอยุธยาครับพี่น้องครับขายสองรอบครับรอบเช้าแปดโมงถึงสิบโมงรอบสอง สิบโมงถึงบ่ายสองนะครับย้ายจากวัดพระญาติแล้วก็ที่นี่ที่หน้าโรงแรมโรดอินนะครับอยุ
กินเลย
จังหวัดอยุธยาใครอยากมาลองครับส้ม <coughs> เป็นส้มตำเงินล้าน <coughs> โอ้ย
ควันเข้าปาก
เป็นส้ม เป็นส้มตำเงินล้านขายมาแล้วเกือบสามสิบปีครับมาดูว่าอร่อยขนาดไหนหมักแบบบ้านๆตำแบบบ้านๆราคาส้มตำสามสิบห้าครับไก่ย่างห้าสิบบาทมาดูว่าอร่อยขนาดไหนถึงยืนหยัดยืนยาวได้ขนาดนี้ครับพี่น้องครับเอาฝากพี่ฝากน้องเข้าเนี่ย
ครับก็ถ้าใครอยากมาลองก็มาได้เลยส้มตำร่มเขียวอยู่แยกวัดพระญาติจ้า
อืม อ่าเปิดถุงมือมีวันหยุดมือใดนะครับ
อ่า อ่าหยุดแค่วันศุกร์ที่สองของเดือนวันเดียว
อืม
ที่เหลือก็แล้วแต่โอกาสแล้วแต่ธุระ เขาสิหยุดแค่นั้นเลย
โอเค นะ ฝนตกก็ไม่หยุดเพราะเรามีร่มเขียวกลางอยู่
แม่นจ้ะ
อ่ะสวัสดีครับพี่น้องครับทุกอาชีพ นะครับทุกอาชีพ เรียกว่า มีความสำคัญนะครับเล็กใหญ่ขึ้นอยู่กับแต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วฝากไว้ด้วยครับเจซูมินนะครับพี่น้องครับเจซูมินใครที่มีปัญหาเรื่องตับ ใครที่มีปัญหาเรื่องไขมันพอกตับหรือว่าไขมันในเลือดสูงนะครับหรือว่าเราชอบกินชอบดื่มนะครับ ตื่นเช้ามาไม่แห้งขับแอลกอฮอล์ระหว่างดื่มก็ได้กินไป
ความนี้
กินระหว่างดื่มหรือใครไม่ดื่มก็กินตอนเช้าก่อนอาหารก็ได้ครับดูแลตับของเรานะครับ
ของลุงมีไก่ไหมเนี่ย
เอาคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ